พี่น้องครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ใส่เบ็ดครับ เฮ้ยเฮ้ย
มาหาแนวกินเศร้า
โอ้ บรรยากาศครับ
หาแนวปนแรก
ตัวผู้มันชอบหนีส่วนตัวพี่มันชอบหนู
ไอ้เหี้ย เสี่ยวจัดวันนี้
ไอ้เหี้ยพี่อะไรของมึงโอ้ย ต่ออีกแล้ว ตัดต่ออีกแล้ว เอ้ยอากาศดี
ครับสวัสดีพี่น้องทุกคนครับมื้อนี้เราอยู่ครับ
หมด
สอนชิ้นสตูดิโอฮะ อยู่กับผ่านสวนผ่านบ่อยฮะ
แม่งกูลงน้ำเลิกคน
โอ้ยหมดครับพี่น้อง
มึงอย่างเบิ้งหมดอยู่ใช่
นี่มันอยู่ทั้งคู่กันเถอะ
อยู่น้ำไอ้คู่กันแท้
มันขึ้นมันหนีน้ำครับ
นี่ครับมองนี้ครับ
ผ่านบ่อยครับเงือปลาเข็งครับเงือปลาเข็งครับมื้อนี้ครับ
กำลังว่ายน้ำไป
ไผคือใส่จมคักปานนั้นเขาใส่ให้มัน
โอ้ยผ่านภาษาแนวใดอยู่นี่
สูง
ซ้ำนี่วะ
ลูกมือดอกเนี่ยลูกกระจอกครับ
ใส่ซ้ำนี่วะดุนโอ้ยแมงหมดเหี้ยยังวะ
เสียบลึกๆนี่หัวหน้า โอ้ให้ยูทูบเบอร์บอก เสียบให้มันไหว ไปหรอ
นี่ครับหลังหนึ่งครับ
มึงอย่ามุดลงอันนี้ตัวมันสิกินปะ
เนี่ย
มันสูงโพด
เนี่ย
ตัวลงตาม
ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้
มึงมีสาระนะครับเดี๋ยวบอยฮะ
นี่ครับผมต้องเสียบประมาณนี้ดีเลยครับ
เครื่องน้ำผ่านซุนดีกว่า ครับเงือกบครับตัวนี้เงือกบครับ
เนี่ยกบหน่อย
ปัก45องศาครับจากระดับน้ำทะเลฮะ
กบหน่อยค่อยหลับ
โอ้ยเมียมันตี
วัดจากทะเลอันดามันนะฮะ
เฮ้ย
ตรงระดับนี้เท่านั้นนะฮะ
ตายแล้วบ่เดี๋ยวนี้
กบปลอมนะครับกบปลอม
กบปลอมจน
ใส่ไอ้ทานครับ3ก่อน ทานกาสร้างฮะ3ก่อน
ไว้ที่เฮ็ด
มาครับเข้าสู่หน้าที่รักของผมนะครับ
ครับ ถือเบ็ดครับ ท่านบอย
มันเป็นทัซี่แตกครับอยากใส่
ผมถือกล่องครับนักบรรยายฮะผู้ดำเนินรายการอุ้ยแมงดาพี่น้อง แมงดาหน่อยไอ้
จับเอาดิ
อุ้ยบ่กัดจับ
แม่งตับเต่าบักข้วย
จับ แมงดาฮะ
บ่มีครับบ่ได้ติดมือมาจังเม็ดเลย
เต้ หัว
เอามึงจับมาอยู่มั้ง
บ่ได้จับ
เอ้า
กูบ่ทำลายสัตว์
แมงดาหน่อยเดี๋ยวว่า ครับวิธีใส่ฮะ
เอ้ามันมีหมดคู่หม่องสมอวะ
ปลาครับ เอามันขึ้นมาอยู่ถึงมันมีน้ำ ครับปลาเข็งครับตัวพอดีครับตรงครับตรงที่ผมไปใส่ไว้ ครับไอ้ต่อมนะครับ
มีแต่เนี่ย อุ้ยอ้ายมันหลายอีหลีบ่หมด
ได้บักไล่ครับปลาหน่อย ปลาซิวปลานี่ครับ
อดุลเงี่ยงมาเบิ่งตีนกูเบิ่งดุน
การกอหลังครับ กอหลังครับ
มันจะหลายแต่ว่า
กอหลัง ปลาครับ45องศานะครับตามที่ผมบอกไว้
ดอกแดกดอกแดก
ต้องจมไปจักนิดนึงนะฮะเห็นมันไหวหรอนี่ครับ นี่เดี๋ยวปลาคอสิมาสวบกับนะครับ
บอยมาอีกครั้งหนึ่ง
เงือปลาเข็งครับเงือปลาเข็งครับ
หมดหลายแต่ว่าอ้ายปะเอ้านี่
นี่ก็เงือปลาเข็งครับเงือปลาเข็งครับเงือไอ้
ก็ลงน้ำที่แหละจะขึ้นสูง
เขียดนะครับมาเหมือน นี่ก็มุ้ยอย่างไรครับวิธีใส่ นี่ซ้ำนี้นะครับเดี๋ยวเขาถามว่ารุ่นนะครับตอนแรงๆครับสีผ้ามายามนะครับ กับผ่านสวนผ่านบ่อยเท่านี้นะครับ ครับผมลาไปก่อนครับ ครับพี่น้องเขาจะทำการมายามเบ็ดครับจะบ่มีหยังเกิดขึ้นครับ อยู่ห้อยหน้า โบเบโบเบ มูหยังนะครับ ยังเกิดขึ้นครับ เดี๋ยวสิมารอบใหม่ครับรอบเดือครับเดี๋ยวนี้เขาทิ้งส่วงยังบ่ดนปานใดนะครับ เข้ามาไหวผดบ่จักนะครับ
ได้แล้ว
ร้านอาจจะยังบ่ตื่นครับ อู้ คันนี้ติงครับ ติงเนื้อครับ เนื้อตัวเก่า ครับเราจังสิมาเบิ่งกันอีกเทื่อนึงครับ เบิ่งนะครับ
แล้วนะบอยเอาของมา
อีกจัก 2-3 ชั่วโมงพอแล้วครับ เห็นนะครับ ครับพี่น้องครับ เดินทางมายามรอบสองครับ รอบสองครับแต่ว่ายังไม่มีหยังเกิดขึ้นนะครับ ครับกบก็คือเก่าอยู่ครับ กบกับ ปลาครับกบกับปลายังอยู่คือเก่าอยู่ครับ ครับปลายังอยู่คือเก่าครับปลาปลาก็ได้ เก่าครับ ยังเกิดขึ้นครับ อู้ ตามปกติครับ
เดี๋ยวมึงยิงมัน
ดินแห้งนะครับมันลอย ยังมีทำการเสียบลงอีกจักหน่อย เส้นหน่อย ครับ นี่ยังเกิดขึ้นครับ สถานการณ์ปกติครับ นี่ก็เป็นเวลา 4 ทุ่ม 10 เครื่องนะครับ แต่กองหาที่นอนเนี่ยนะครับ ผมบอกหน่อยหนึ่ง เช็คความรวดเร็วครับ ปลาหน่ะที่เตือนครับยังไม่มากินครับ ที่เตือน ปลายังไม่ใหญ่ปานใดนะครับ ใส่ลองเบิ่งนะครับ ยังเกิดขึ้นครับ อาจจะบ่มีตัวขนาดใหญ่ที่สามารถที่กินเหยื่ออันนี้ได้นะครับ ตัวใหญ่มีกับบ่หลายนะครับ มีแต่ตัวน้อยๆรุ่นน้อยๆนะครับ 2-3 นิ้วนะครับ ปลากับบ่ใหญ่ที่สามารถกินม่วนนี่ได้ นี่กับปลาข้อครับตัวใหญ่ ปลาที่ปลาใหญ่นะครับตัวใหญ่นี่ใช่ไหม ยังเกิดขึ้นครับ อย่างรวดเร็วครับ เขาเที่ยวเลยครับ ปกติครับพี่น้อง ตามปกติ เฮ้ย เดี๋ยวสิ พยายามอีกมื้อเช้าครับเพื่อผมดูเพื่อผมตื่นเช้า อื่น เพื่อผมมาถ่ายทำเนาะ มื้อเช้าอาจสิมีลุ้นอยู่ครับเพราะว่า เสียบถิ่มกลางคืนไว้นะครับปลาใหญ่ก็อาจจะมีโอกาสที่จะมาเห็น เบ็ดสูงนะครับ สูงกว่าตอนนี้นะครับเพราะว่า ตอนนี้ก็ มายามดูอยู่นะครับสองรอบชั่วโมง ประมาณ1 ชั่วโมงครับแต่1 ชั่วโมงเขาก็มายามแต่ละรอบนะครับ แต่ถ้าเราถิ่มไว้อาจจะมีโอกาสไหลครับ ยังดินอยู่นะครับ คือจังว่านะครับปลาใหญ่ยังบ่หลายนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็มีนะครับน้ำมันก็ท่วม ปลากำลังไข่กำลัง มันกำลังไข่ครับลูกกำลังใหญ่นะครับ ลูกกำลังใหญ่ลูกปลากำลังใหญ่ ครับ จากในการที่ได้กะที่ นั่นอยู่นะครับปลาใหญ่ มันตัวใหญ่อีหลีครับเบิ่งเหยื่อนี่แล้ว เหยื่อเฮาใหญ่เด้ครับ ปลาจังคือว่าปลาเข็งหน่อยก็ ตัวใหญ่อยู่นะครับปาก ปลาก็ต้องปากเป็นตัวที่ใหญ่อยู่นะครับ ปลาที่ใส่ตัวใหญ่นะครับ เป็นพ่อแม่มันนะครับพ่อแม่ปลาม่วน ปลาเข็งนะครับเดี๋ยวมื้ออื่นมาผมดูมันดีมาไทยเบิ่งนะครับ ครับจะลาไปก่อนครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมื้ออื่นครับ แล้วผมดูผมสิมาไทยเบิ่งเนาะ